สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ตอมอเข้าเมืองนะครับเย้ เจอกันต้องมาอีกแล้วนะจ๊ะสำหรับคลิปมิวกลัฟอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ตอมเมจะมาดูสัมภาษณ์ที่เขาไปสัมภาษณ์กันกับช่อง FEED นะครับผมสำหรับคุยกับคู่จิ้นสุดฮอตมิวกลัฟบนเส้นทางของกันและกันเออนะครับผม Feed for Future เนาะเราจะมาดูกันว่าบทสัมภาษณ์ของเขาซึ่งกันและกันเนี่ยจะหวานฉ่ำยำเยิ้มขนาดไหนนะจ๊ะเพื่อการสุราเดี๋ยวเราไปดูกันเลย มา
ครับแล้วมุมของเราน่ารักไหมครับ
อะไรนะครับ
มุมของเราน่ารักไหมครับ
มุมของเราคือยังไงครับ
เขามองเราน่ารักแล้วเราล่ะครับน่ารักไหมครับ
น่ารัก น่ารัก
<laughs>
คู่จิ้นฟินข้ามดาว มิวสุภสิทธิ์กลัฟคณาวุฒิ มุมมองความคิดความสัมพันธ์ และบทบาท The TharnType The Series ทู
สวัสดีครับผมมิวครับผม
สวัสดีครับ ผมกราฟครับ คือผมออกจากไทยได้ยัง
เอ่อยัง
ยังยังยังใช่ไหมโอเคโอเคอ๋อยังไม่เป็นเหรอ
ยังไม่ยังไม่เป็นยังไม่เป็นยังไม่เป็น ยังไม่เป็น
นึกว่าตะกี้ให้แนะนำตัวเลย
นึกว่าเป็นแล้ว เอ็มไม่รู้เหมือนกัน
ตะกี้ผมก็เป็นไทยเลย รู้จักแบบส่วนตัวไม่ไม่ครับ แต่ว่าเราก็มีโอกาสได้เห็นพี่เขามาบ้าง แต่ว่า
<laughs> อืม
เราก็ไม่แน่ใจว่าใช่พี่เขาหรือเปล่าในวันแรกที่เจอกันครับ
อืมของผมไม่ไม่ไม่เคยรู้จักน้องมาก่อนเลยครับวันแรกวัน cast คือวันแรกที่ที่รู้จักที่ได้เจอตอนนั้นที่ได้เล่นกับกับเราเรารู้สึกว่าคือเราเคยแสดงมาก่อนเรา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 จะพอรู้ว่าเวลาเล่นกับใครแล้วอินหรือไม่อินหรือว่าเราส่งไปแล้วเขาแบบเขารับตรงนั้นได้คือบางทีเขาอาจจะไม่ได้ส่งมาหรอกแต่ผมแค่รู้สึกว่าณตอนนั้นน่ะแค่แค่รับสิ่งที่เราส่งไปได้อะถือว่าดีมากแล้วแล้วเราผมก็รู้สึกว่าผมสิ่งที่ส่งผมส่งไปอ่ะ กับเขินแล้วก็หน้าแดงตอนนั้นผมรู้สึกว่าเออน้องแบบน้องน้องเปิดรับเรา
ผมก็เหมือนกันครับ ได้เข้าไปเล่นกับทานหลายคน และพี่มิวก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย แล้วพอได้มีโอกาสเล่นก็รู้สึกว่า เออพี่เขาเป็นคนที่แบบทำให้เราแบบรู้สึกเขินจริงๆ ได้ในตอนนั้น
อ่าหนึ่ง
ไม่ชอบ
ครั้งแรกผมผมมึนผมงงครับว่า
มีความไม่ชอบ
ใครวะเนี่ยทำไม แบบอยู่ๆก็มีแฟนคลับมาแต่ยืนถ่ายอะไรกันอย่างนี้ เราก็ไม่ได้รู้จักใครด้วยตอนนั้น
ตอนแรกผมผมเจอเขา เขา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 จะยืนนิ่งๆที่มุมของเขาแล้วก็มีแบบคนดูแลของเขาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบทำไมมันดูยิงๆจังเลยว่าคนนี้ <laughs> ก็เลยแบบเลยไม่ค่อยชอบแต่พอพอได้เขาเรียกว่าไงได้มีโอกาสได้คุยได้ลองไป cast ด้วยกันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยน้องน้องไม่ได้ยิง
พระเอกนางเอกก็จะมีความแบบไม่ถูกชะตากันแรกๆอย่างเงี้ยแหละเนาะ
น้องอาจจะเป็นคนที่แบบอาจจะดู เออมึนๆแล้วก็ไม่ไม่รู้จะเข้าหาอะไรยังไงมากกว่า
ผมรู้สึกว่าพอเวลาได้ทำงานกับพี่มิวอย่างเงี้ยเหมือนกับเราจะรู้จังหวะกันว่าตรงเนี้ยอีกคนให้ช่วยพูดแล้วนะ อะไรอย่างนี้ ครับก็เหมือนว่ามันสามารถช่วยช่วย support กันได้แบบเข้าใจกัน
ใช่
รู้ใจกันแล้วแหละ
มันมันมันจะเป็นจังหวะแบบเออเรารู้ว่าเดี๋ยวคนนี้จะพูดถึงแค่ตรงนี้
ความ อ่ะ
แล้วเราต้องพูดต่อแล้วแล้วเราจะ
ใช่
รู้ใจ
อยู่ตรงนี้นะเราต้องพูดต่อด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันทำให้แบบการทำงานมันง่ายมากๆเรื่องการแสดงเหมือนกันพอเราผ่านซีซั่นหนึ่งมาแล้วแล้วพอซีซั่นสองเนี่ยเราจะรู้จังหวะการเล่นของเราอย่างที่สองรู้สึกว่าน่าจะเป็นเรื่องการเปิดใจพอเราเปิดใจปุ๊บมันทำให้เราสามารถแบบ
โอ้ยหล่อจังเลยรูปเนี้ย
ก้าวไปทำอย่างนู้นก็ได้อย่างนี้ก็ได้อย่างนั้นก็ได้คือไม่ได้ปิดกั้นว่าเอ้ยอย่างเงี้ยเราไม่อยากทำนะหรือว่าอย่างเนี้ยไม่อยากทำนะมันเป็นแบบเออเราเราลองทำไปก่อนชอบไม่ชอบค่อยว่ากันแต่ลองทำแล้วมันต้องดีด้วยนะข้อที่สามข้อดีคือสำหรับผมมันเหมือนได้มองย้อนดูตัวเอง
อืม
เหมือนแบบความที่มันมีอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกันมันแบบมันสะท้อนความตัวเองดีเหมือนกันผมรู้สึกว่ามันทำให้เราได้เรียนรู้ว่าถ้าเราเจอปัญหาอย่างนี้ในอนาคตเราจะแก้ยังไงหรือว่าเราจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นหรือว่าเวลาโกรธกันแล้วทำยังไงถึงจะแบบดีกันได้ประนีประนอมหรือว่าต้องโวยวายใส่กันมันก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยครับ
อืม
เหมือนเป็นบทเรียนนะ
ใช่มันเป็นแบบสิ่งที่ทำให้ได้เรียนรู้
คำถามที่อยากถามกับอีกฝ่าย
อยากถามว่าได้อะไรบ้างจากการที่ได้มาเล่นคู่กัน
ได้อะไรบ้างอ่ะ
ได้ความรัก
อืม
ได้แฟนครับ
อย่างแรกเอาอย่างแรกแล้วกันอย่างแรกเป็นประสบการณ์ประสบการณ์คือน่าจะได้แน่ๆแหละเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับเราด้วยในตอนแรกเราก็ได้แบบเออได้พี่มิวคอยช่วยในทั้งเรื่องแบบแฟนคลับหรือว่าเรื่องการแสดงในซีรีส์วายอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าอย่างที่รู้กันเพราะว่าพี่มิวเขาก็มีประสบการณ์ทางด้านนี้มาแล้วเราก็พี่เขาเหมือนเป็นรุ่นพี่ในในวงการซีรีส์วายอันนี้ของเราเราก็คอยเรียนรู้คอยอะไรจากเขาตลอดส่วนอย่างที่สองก็ได้มิตรภาพละกันก็เราก็ทำงานมาด้วยกัน
คนอะไรหล่อจังเลย มิตรภาพก็คือเต่านั่นเองเอาไม่ใช่เหรอ
ปีเกือบสองปีแล้วในตอนนี้ก็ได้เรียนรู้อะไรต่างๆในตัวพี่เขาทั้งสไตล์การทำงานหรือว่าลักษณะนิสัยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเออพี่เขาก็เป็นคนที่โอเคคนหนึ่ง
ความเป็นผู้ใหญ่เนาะพี่มิวก็คือมีความเป็นผู้ใหญ่มาก
พอได้ทำงานด้วยก็รู้สึก happy เอาเอาเหมือนกันก็ได้เอาเหมือนกันก็ได้เอาเหมือนกันก็ได้
คนที่ประสบความสำเร็จแหละในทางงานตัวเอง
ไม่มีคิดคำถามเองเลยเหรอ
ตามเลยตามเลยผมว่าพี่ๆเขาน่าจะตกหลุมรักอยู่นะน่าจะยังไม่ได้แบบต้องกลับมาตกหลุมรักเพราะพี่ๆเขาก็ให้การสนับสนุนเราตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแล้วแหละเขาก็ชอบในตัวละครธารไทป์แล้วก็ชื่นชอบในตัวพวกเราสองคนด้วยพอมาในซีซั่นนี้เนี่ยก็น่าจะทำให้พี่เขา โอเคนะเพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจกันค่อนข้างมากแล้วก็ใส่แบบเต็มที่เลยเวลาแสดงก็หวังว่าพี่ๆเขาจะฟินจะชอบกัน
อืม
แต่ว่าความท้าทายคือคนนอกเขาจะตกหลุมรักเราหรือเปล่า
ตกสิใช่ไหมตกแล้วไหมคอมเมนต์บอกหน่อยตกหลุมรักไหม
ไอ้สิ่งเนี้ยผมว่า มัน จะตอบโจทย์ได้เมื่อ อ่ะเราเป็นนักแสดง ทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่ แล้วก็ทีม production ครับผม การตัดต่อต่างๆ ที่จะส่งเสริมตัวนักแสดงหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันในซี
ถูกอันนี้สำคัญ
ครับ
รีส์ครับผม ซีซั่นนี้ฉากเล่นยากเยอะมาก
เยอะเยอะ
เยอะมาก
ผมเอาเอาเป็นซีนนั้นอะซีนซีนนั้นอะ
ที่มันนะ อ๋อ ซีนในน้ำหรือเปล่า
ซีนนั้นอะ อ่านั่นแหละแต่แต่ไม่อยากพูดอะเดี๋ยวผมโดนจับโป๊ะว่า spoil
ใช่ มันมันจะเป็นซีนหนึ่งแล้วกันที่เราต้องเปียก
<laughs>
ใช่
ยังไม่มีใช่ไหม
แล้วเราถ่ายทำนานมากเลยครับผม เราอยู่ในน้ำประมาณสี่ชั่วโมงได้
ใช่
แล้วน้ำหนาวมาก หนาวมากจริงๆ
น้ำหนาว
แบบพอคัดปุ๊บต้องแบบต้องรีบมาเกาะแล้วสั่น
ใช่ทีมงานต้องแบบเอาผ้าผ้าชุบน้ำอุ่นอะไรพวกนี้มาก่อตัว
เลยอะ แล้วมันต้องใช้ เออใช้เทคนิคเยอะในการถ่าย
ใช่
แล้วผมก็ใช้เวลาในการถ่ายทำ
ก็รอซีนนี้ on ก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะเมาส์ให้ฟังเต็มที่เลย
ใช่ แล้วเดี๋ยวมาเล่าเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช่ครับ
ขอบคุณที่ได้มาเจอกัน เพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นมันก็คงไม่เป็นแบบนี้ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเออมันมันมันดีมันดีมันดีสำหรับผม ความรู้สึกในอนาคตเหรอครับ เป็นห่วง เรารู้สึกว่าเราพร้อมที่จะช่วยน้องเสมอ ถ้าถ้าน้องต้องการนะ แล้วก็มันมันมันทำให้ที่ผ่านมาหนึ่งปีกว่าๆนะเออผมพร้อมจะสอนน้องทุกอย่าง แบบมีอะไรก็แบบเออบอกบอกบอกตลอด ถ้าเป็นห่วงอะไรก็ตามก็ทำนะ
รักกันแหละ
ก็รู้สึกว่าในอนาคต
เนาะรักกันแหละเนาะ
ไม่รู้ว่าจะต้องไปเจอใครบ้าง เพราะว่าที่ผ่านมาผมเจอคนที่แบบชอบทำร้ายผมเยอะมากๆ ก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากให้น้องเจอคนแบบนี้
ว้าว ถือว่ามันเป็นปีของพี่มิวจริงๆแหละ
ก็รู้สึกเป็นห่วงแหละ
ก็กว่ากว่าจะ
แต่ก็รู้สึกว่าตอนนี้น้องเข้มแข็งแล้ว แล้วก็มีแฟนๆที่คอยแบบ
กว่าจะเฉิดฉายกว่าจะเป็นที่รู้จักได้ขนาดนี้อะแกผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะ
คอย support น้องอยู่แล้วก็คิดว่า น้องน่าจะไหวเองนะครับ ไปไหวแหละคิดน่าจะ
ครับผมก็เหมือนกันก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกก็พี่เขาเป็นพี่ที่น่ารักที่แบบคอยดูแลคอยอะไรต่างๆอย่างนี้เกือบทุกเรื่องเลยตอนที่แบบเวลาได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ขอบคุณเหมือนกันที่เอ่อวันนั้นมา cast ทำให้แบบได้ได้มาเล่นคู่กันเพราะว่าผมก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าเกิดสมมุติผมได้เล่นคู่กับอีกคนหนึ่งอะผลงานตรงเนี้ยมันจะออกมาในทิศทางไหนซึ่งผมรู้สึกว่าพอได้เป็นพี่มิวมาเล่นอ่ะมันทำให้ทุกอย่างมันออกมาดี
พูดดีพูดดีหนึ่ง
ไอ้ไทยมันพูดกับกล้องดิไม่เร็ว
ยังไงก็ฝากทุกคนติดตาม TharnType The Series ซีซั่นสองด้วยนะครับผมผมแล้วก็ไอ้ธารอ่ะก็เต็มที่นะ
นี่มึงพูดกับใคร
พูดกับกล้องไง
พูดกับกล้องอ๋อ
พูดพูดกับพี่ๆคนดูอยู่
ก็ขอฝากผมกับไอ้ไทยด้วยนะครับผม ก็เราคบกันมาเจ็ดปีแล้ว ก็จะเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมก็อยากอยู่กับมันนานๆนะ
อ๋อ
แค่เอือฮะแค่เอือฮะ
เป็นไทยเป็นไทย
ก็ใช่ไง
พูดน้อยพูดน้อย
เราไม่คิด character เลย แค่เอือ
เออกูเหมือนกันนั่นแหละ
อะไร
ทำไมพูดไม่ได้เหรอว่าอยากอยู่ด้วยกัน
เออกูอยากอยู่กับมึงพอใจยังอ่ะ
แค่นี้แหละฝากด้วยนะครับทุกคน
บ๊ายบายเขินแทนเลย FEED ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการสัมภาษณ์นะครับผมสำหรับทานและไทป์เออไม่ใช่สิพี่มิวและกลัฟนะครับผม ก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งเนาะได้เห็นความเป็นห่วงซึ่งกันและกันได้เห็นเป็นความที่กว่าที่เขาจะมาเฉิดฉายกว่าที่เขาจะมาเติบโตกันณวันนี้เขาต้องผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มาบอกตังเมว่าเออตังเมก็ทำในสิ่งที่ตัวเองทำต่อไปและวันหนึ่งทุกอย่างมันจะเติบโตและเห็นผลจริงๆนะจ๊ะโอเคครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมตังเมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ตังเมด้วยเด้อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะวันนี้ตังเมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย